สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ผมนพภูผาคนสองเมือง รายงานตัวครับผม ช่วงนี้ก็เข้าทำงานคือเก่านะครับเนาะ เข้ากลางคืน เข้ากลางคืน อากาศก็โอเค มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อ ตั้งแต่เช้า เบิ่งมาริออทพี่น้อง มาริออทรีสอร์ท คนหลายครับ สังเกตได้จากไฟตามห้อง เกือบเต็ม เกือบเต็มเลยนะ คนจีน ส่วนมากเป็นคนจีนครับ คนจีนหลาย พาเดินดู เดินชมบรรยากาศตอนกลางคืน กับคุย เรื่อง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้เพิ่นได้ไป ยก อ้อย่อครู กับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ก็ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับเนาะ คนที่แต่งเพลงให้เพิ่น เอิ้นฮักนางเอกน้อยที่ดังทะลุประหลอดไปแล้วนะ ดังแฮงเพลงเนี่ย แต่งให้น้องเพลงพิมรดาก็ฮอยใจบั้งไฟแสน เป็นอย่างที่สุดยอดมาก อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ เพิ่นเก่งเรื่องหมอลอกหมอลำ เก่งแฮง แต่งกลอนแต่ง <coughs> คำ เว้าคำจาภาษาอีสาน ออกมาเป็นเนื้อเพลง ได้อย่าง ไพเราะเสนาะหู <coughs> นี่ก็อยู่สระน้ำพี่น้องสระน้ำอโนดาต มันเป็น sport water นี่ตั้ง timer ถึงเวลาเราจะตัดเอง ว่าไงแบงค์ ฮะ พี่ ถ่ายทอดสดอยู่ อีหล่าน้อย ศิลปินระดับซุปตาร์ของเมืองไทย ดัง เอาอิหยังมาฉุดก็บ่อยู่ดอกตอนนี้ ไสสิได้เป็นพรีเซนเตอร์กังนัม จักว่าจักสาขาอยู่ในประเทศไทยหลายคักเนาะครับเนาะ ล่าสุดก็เป็นพรีเซนเตอร์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย สุดยอดเลย <coughs> มามื้อนี้เพิ่นก็ไปเที่ยวหาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ เพื่อที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหา ฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ ธรรมดาพี่น้อง อื้อ ร้องเพลงก็ต้องมีครูมีอาจารย์ อืม ฝากตัวฝาก เพราะว่าโอกาสต่อไปอาจารย์บิ๊กเพิ่นก็สิต้องแต่งเพลงให้อีหล่าอีกเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติของศิษย์กับครูก็เหมือนครูตั้มนครินทร์ที่แต่งเพลงให้รัตนาพรวอนแฟน นั่นก็ม่วนคัก ม่วนแรงแต่ละคนความสามารถสุดยอด เฮาก็เป็น เอฟ ซี น้อง ก็ได้แต่รอชมผลงาน รอเพิ่น เอ่อ เปิด เปิดวงเดือนกันยาบ่ นั่นแหละ ก็คือเก่าพี่น้อง จั่งใดก็เต็มอาญะคือเก่า สังกะสีแตกคือเก่า โดยบริบทของน้องก็คือวางตัวดี ทำความดีตลอดเวลา อยู่ในศีลอยู่ในธรรมตลอดเวลา เป็นอิหยังที่ทุกคนเขาก็มอง มองตลอด แฮ่งมื้อใดถ้าพ่อเอกเพิ่นได้ถ่ายคลิปหรืออิหยังหรือลง YouTube เนี่ย โอ้ย คนที่จะรอคอมเมนต์คนแรกเนี่ย ต้องรอใจจดใจจ่อ บางคนรอเป็นปีกว่าสิได้ <laughs> สุดยอด รอเป็นปีกว่าสิได้คอมเมนต์เป็นคนแรก ส่วนเราก็คงสิบ่มีวาสนา เพราะว่าเวลาบ่ค่อยตรงกัน ทำงานตลอด เสียงเด็กน้อยคนจีนเขาเล่นน้ำกัน โครมโครมโครม อันนี้สระมันติดต่อกันกับระหว่างมาริออท เปิดไฟฉายแหน่จักหน่อยมันบ่ซั้นมันมืดเนาะครับเนาะ อืม ดีใจนำน้อง ที่ได้พรีเซนเตอร์หลายตัวเรื่อยๆ ซีรีส์สั้นอีก อันนี้เขตของมาริออท ตรงนั้นสระปลา แต่ว่ายังบ่มีปลา เสียงคนจีนเพิ่นเล่นน้ำกัน กลางคืนก็สิเงียบจั่งซี้ล่ะครับ เงียบตลอด สระน้ำสวยงาม ให้ภาพบรรยาย จั่งใดก็ฝากกดติดตามนพภูผาคนสองเมืองแหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้ เท่าใดก็เท่านั้น ได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง บ่ได้ซีเรียส ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง เสียงภาษาจีนหมด หมดเมือง <laughs> ชีเช่าเฉียน เฉียน ชีเช่าเฉียนนะ เราบ่ได้เรียนเราก็บ่รู้หรอก ก็ภาษาไผภาษามันพี่น้อง บ่มีหยัง คลิปนี้ก็ <coughs> เว้าถึงอีหล่า ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่มีความสุขตลอดเวลาเนาะครับเนาะ เสียงเพลง เสียงหมอลำ รอเจอรอถ่ายรูป เปิดวงนี้ก็คงสิเจอกันอีกแล้ว อืม ครับผม ท้ายนี้ก็ให้พ่อพ่อแม่แม่มีความสุขความเจริญคือเก่าครับ คิดหวังสิ่งใดก็ได้หวังสิ่งนั้นตามใจปรารถนาครับ อืม ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้พ่อแม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ